ได้เฉลยกันแล้วค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นโฆษณา 4 เวอร์ชั่นของ 4 ซุปตาร์ในการเชิญชวนให้ติดตามผลงานของช่อง 3 ถึง 4 ช่องทางค่ะคือช่อง
ภาพที่คุณเห็น
3 Original ช่อง
มีกี่มิติ
3 SD ช่อง 3 HD และช่อง 3 Family นะคะ โฆษณาทั้งหมดนี้ก็จะออกอากาศในสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ
จะทำให้คุณเห็นทุกมิติ
ทั้งรถไฟฟ้า BTS จอดิจิตอลจะตามจุดสำคัญอย่างเช่นพารากอน แยกอโศก แล้วก็โรงภาพยนตร์ในกรุงเทพ
อืม
แล้วก็หัวเมืองต่างๆ ทั้งเครือ SF แล้วก็ Major Cineplex ด้วยนะคะ
ช่อง 3 ประสบการณ์สู้อนาคต
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ มาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับ 4 ช่องของทางช่อง 3 ทั้ง 3 อนาล็อกนะคะ
ภาพที่คุณเห็น
ค่ะ
3 HD 3 SD แล้วก็
มีกี่มิติ
3 Family ด้วย
Family
ส่วนจะมีอะไรที่น่าสนใจ ซึ่งแน่นอนว่ามีแน่นอน
เรา
ต้องรอติดตามกันค่ะ
จะทำให้คุณเห็นทุกมิติ
ค่ะ นี่เราก็มาเชิญชวนก่อนนะฮะ ตอนออกไปตอนยังไม่เฉลยหลายคนนี่อยากรู้จริงๆว่าคืออะไร
แล้วก็เฉลยทราบกันแล้ววันนี้นะคะ
เฉลยแล้ว
แล้วก็สามารถติดตามได้ตามที่เราบอกไว้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
ตามที่ต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะไปติดตามกับ K-POP โต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศ